สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้เราจะพาไปดู 8 ซีรีส์วายมาใหม่นะครับ ที่จะออนแอร์ในเดือนตุลาคมนี้ มีเรื่องไหนบ้างไปตามดูกันครับ เรื่องแรกนะครับเป็นละครเรื่องคุณชาย รับชมได้ทุกวันจันทร์และก็อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 ครับ เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคมนี้ครับ เป็นเรื่องราวของสมาคม 5 มังกรนะครับ ภายใต้การนำของเจ้าสัวซ่ง พี่ใหญ่ที่เก่งทั้งการบริหารธุรกิจและการควบคุมในสมาคม แต่เรื่องภายในบ้านกลับวุ่นวายครับเพราะเจ้าสัวมีภรรยา 3 คน และมีลูกชายคนโตก็คือเทียน และลูกชายคนรองที่ชื่อว่าหยาง แต่ด้วยความที่มีสายเลือดจีนนะครับ ความเป็นชายเท่ากับความเป็นใหญ่ ลูกชายคนโตคือหน้าตาของตระกูลที่ต้องมาสืบต่อกิจการ สานต่ออำนาจที่ผู้เป็นพ่อสร้างไว้ ตำแหน่งคุณชายไม่ได้คู่ควรสำหรับทุกคน แต่เป็นที่หมายปองของใครหลายคน จึงนำมาซึ่งการแย่งชิงและโศกนาฏกรรม เมื่อความรักแบบชายรักชายถูกปิดกั้นในสังคมจีน เขาจึงตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตและความรักครั้งนี้อย่างไร ติดตามชมในคุณชาย นำแสดงโดยฟิล์มธนภัทรกาวิละ แจมรัชตะหันพานนท์ครับ
แค่อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
จะรังเกียจผมก็ได้ ที่ผมเป็นแบบนี้
ซีรีส์ Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่องผีครับ รับชมได้ทุกวันพุธเวลา 23 นาฬิกาทางช่อง GMM 25 เริ่มตอนแรกวันที่ 5 ตุลาคมนี้ครับ และรับชมย้อนหลังทาง YouTube นะครับ เวลา 24 นาฬิกาครับ Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่องผีนะครับ เรื่องราวเล่าถึงกวิน live streamer ครับ ที่ชื่นชอบการล่าท้าผีเป็นชีวิตจิตใจครับเพราะปมความรู้สึกติดค้างจากเรื่องในอดีต แต่ใครจะรู้ว่าผีที่ตามล่านั้นนะครับ กลับมาอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน เมื่อญาติที่เขามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยตายยกครัวครับ และยังได้เจอกับปลื้มชายหนุ่มที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกของเขา ก่อนที่ทั้งคู่จะต้องเผชิญความจริงที่ยากเกินแบกรับ เพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่าความรักจะช่วยปลดปล่อยความทุกข์ความเจ็บปวดได้หรือไม่ ติดตามชมกันได้ในซีรีส์ Ghost Host Ghost House รักเล่าเรื่องผีครับ นำแสดงโดย บอยณัฐพล วงศ์วานิช โต๊เตชิต ปัญญานราพรครับ
เคยอ่านเจอความเชื่อหนึ่งวิธีที่จะทำให้ผีกลัวเราเนี่ย ต้องแก้ผ้า
จะเอาใช่ปะ
ซีรีส์มังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series ครับ รับชมได้ทุกวันเสาร์เวลา 23 นาฬิกาทางช่องวัน 31 และทาง YouTube Star Hunter Entertainment ครับ สำหรับดูเวอร์ชัน uncut นะครับ สามารถรับชมได้บนแอปพลิเคชัน iQIYI ครับ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนี้ครับ มังกรกินใหญ่นะครับ Big Dragon The Series จะเกิดอะไรขึ้นหากมีรีโนเวทผับแห่งหนึ่งเพราะเหตุที่ว่าอยากลืมเรื่องราวแย่ๆ ที่พลาดพลั้งหลับนอนกับคู่อริครับ แต่กลับต้องมาเจอกันอีกครั้งในฐานะลูกค้ากับสถาปนิก เรื่องราวของมังกรและก็ใหญ่ครับ หนุ่มคู่อริสองคนที่แอบชอบผู้หญิงคนเดียวกัน แต่กลับพลาดพลั้งหลับนอนด้วยการบนความเมาแบบไม่ตั้งใจครับ ที่ผับของซันไลท์ของใหญ่ ซึ่งเป็นทายาทตระกูลดังนะครับ ใหญ่รับไม่ได้และต้องการเอาชนะ จึงพยายามทำลายผับนั้นทิ้ง หวังจะลบความทรงจำแย่ๆ ที่พ่ายแพ้ให้กับมังกรครับ เป็นจังหวะเดียวที่บรมพ่อของใหญ่ต้องการรีโนเวทผับ เขาจึงถูกบังคับให้ดูแลงานนี้ แต่เรื่องไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ เมื่อหนึ่งในทีมสถาปนิกที่ถูกจ้างมาคือมังกร นักศึกษาคณะสถาปัตย์ชั้นปีที่ 5 ที่มาฝึกงานบริษัท โดยความบังเอิญทำให้เขาทั้งสองได้กลับมาเจอกันครับ จากความเกลียดจะกลายเป็นความรักได้หรือไม่ การรีโนเวทผับครั้งนี้เมื่อเกิดความใกล้ชิดสู่ความหวั่นไหว จากความเกลียดชังจะกลายเป็นความรักได้หรือไม่ ติดตามได้ในมังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series ครับนำแสดงโดยมอสพานุวัฒน์โสประดิษฐ์ แบงค์มนดบเหมตาลครับ
มึงรู้ไหมว่าเรื่องที่มึงทำมันเหี้ยมากเลยอะ แต่กูรู้ทัน
พ่อ ใหญ่จะรีโนเวทผับ
ยังไงกูก็ต้องฝึกงานอยู่ที่นี่ มึงอยู่เป็นเพื่อนกูสักพักแล้วกัน
กูไม่อยากเป็นเพื่อนกับมึง ทำไมมังกรไม่ตอบไลน์สักทีวะ
กูไม่ได้อยากเสียมึงไปเลยนะใหญ่
ก่อนหน้าเนี้ยชีวิตกูแม่งดีมาโดยตลอด จนกระทั่งมึงเข้ามา Sunrise แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้น
อาคิรา ก็แปลว่าพระอาทิตย์นะ
ซีรีส์ Remember Me ความรักเขียนด้วยความรักครับ รับชมได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 22:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง 34 ย้อนหลังเวลา 23:30 น.ทางแอป 3 Plus ครับ เริ่มตอนแรกวันที่ 9 ตุลาคมนี้ การสื่อสารทำให้เราใกล้กันแต่ความสัมพันธ์กลับสวนทางครับ ซีรีส์ย้อนความทรงจำบอกเล่าเรื่องราวผ่านจดหมาย MSN BB และก็ LINE ครับ จุดเริ่มต้นของสองคนต่างโรงเรียนครับ ความสัมพันธ์ที่ไม่กล้าเผชิญหน้า เพราะกลัวโดนบูลลี่ด้วยหน้าตา แต่เมื่อวันหนึ่งต้องเผชิญความจริงครับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะจบเพียงแค่จดหมายหรือไม่ ตอน MSN เมื่อคนหนึ่งไม่พูดอีกคนเลยต้องสื่อสารผ่านข้อความโปรแกรมแชท MSN ครับ ด้วยสถานการณ์หรืออะไรก็ตามทำให้เขาต้องคุยกันน้อยลง จนวันที่มีอีเมลประหลาดแอดเข้ามา ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็เริ่มต้น ความสัมพันธ์ที่เปราะบางจากการห่างหายจะทำให้อีกฝ่ายลดความสัมพันธ์หรือไม่ ซีรีส์ครอบครัวที่ทำให้ทุกคนต้องฉุกคิดถึงความสัมพันธ์ผ่านการสื่อสารครับ
บอกรักส่งถ้อยคำผ่านข้อความสุดท้าย ไม่อาจมีเธอข้างกาย คงไม่มีความหมายใด
ซีรีส์ Two Moon 3 The Ambassador เดือนเกี้ยวเดือน 3 ครับ รับชมได้ทุกวันจันทร์เวลา 22:30 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวีช่อง 34 ครับ เริ่มตอนแรก 10 ตุลาคมนี้ครับ สิ้นสุดการรอคอยกับ Two Moon ภาคจบครับ เมื่อเดือนแท้ต้องมาเจอกับเดือนเทียม หลังจากได้รุ้นความรักของแก๊งหมอเถื่อนไปแล้ว กลับมาคราวนี้มาลุ้นความรักของลมหนาวครับ ญาติผู้น้องของป่าหรือหมอพนาที่ทุกคนคุ้นเคยกันบ้างครับ เรื่องราววุ่นๆของการประกวดดาวเดือนนะครับ เมื่อลมหนาวได้รับตำแหน่งเดือนเกษตรของคณะปีนี้ และเป็นถึงน้องชายของพี่ป่า แต่ลมหนาวกลับได้ตำแหน่งรองบ๊วยครับ เพราะคนที่เหมาะสมกว่ากลับไม่ยอมมาประกวด และคนนั้นคือฐานทัศน์ครับหนุ่มหล่อที่มีความหล่อไม่ด้อยไปกว่าพี่ป่าครับ จึงได้ปรากฏตัวขึ้นหลังวันประกวดดาวเดือน ทุกคนในคณะจึงอยากจะยกตำแหน่งเดือนให้กับฐานทัศน์และเมื่อการประกวด Ambassador ของคณะเกษตรศาสตร์จากทุกมหาวิทยาลัยเกิดขึ้น ลมหนาวจึงมีฐานทัศน์เป็นคู่แข่งไปโดยปริยายครับ และดูเหมือนต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครยอมใครครับ จนฐานทัศน์ไปมีเรื่องกับโฟร์เพราะการแข่งขันบอลที่พลาดไปโดนหมอบีบาดเจ็บ โฟร์ดูแค้นฐานทัศน์มากทำให้แก๊งหมอเถื่อนต่างไม่ชอบฐานทัศน์ไปด้วยครับ ฐานทัศน์จะเคลียร์ปัญหานี้กับแก๊งหมอเถื่อนที่มีพี่ชายคือหมอป่า ลูกพี่ลูกน้องของลมหนาวอย่างไรดี เรื่องราวระหว่างฐานทัพกับลมหนาว จากคู่แข่งจะพัฒนากลายเป็นคู่รักได้อย่างไร และบทสรุปของทุกคู่ และเรื่องราวในเดือนเกี้ยวเดือนภาคสุดท้ายนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Two Moon 3 The Series The Ambassador เดือนเกี้ยวเดือน 3 ครับ นำแสดงโดยบัณฑิตดิสธาริศรับบทฐานทัศน์ครับ วัชระพรหมารับบทลมหนาว ชาสิทธิ์การพิมพ์รับบทป่าครับ อนันตเดชสอสิวรับบทวายโย คิรินเฉินรับบทมิ่ง ณัฐพงษ์สิงห์อ่องรับบทคิด ภูมิพัฒน์ไพบูลย์รับบทโฟร์ครับ คุณพัฒน์เจริญฉิมรับบทบีม
กูไม่ชอบขี้หน้าแม่งเลยวะ
ว่าคนบางคนชาตินี้ก็ไม่ได้เป็นเดือน
ส่งไอ้ฐานทัศน์ไปเลย ผมไม่มาย
แต่ผมไม่ กูไม่อยากแย่งซีนคนที่ไม่มีซีนอยู่แล้วแบบมึงต่างหากสรุปมึงชอบผู้หญิงหรือผู้ชายวะ กูจะได้รู้ว่าควรไปต่อ หรือพอแค่นี้ มึงเป็นลมหนาวจริงปะเนี่ย ไม่เห็นหนาวเลย
ฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอ
ซีรีส์เราเห็นนาย ติดตามได้พร้อมกัน 13 ตุลาคมนี้นะครับ ทางช่อง Facebook และ YouTube Studio คำม่วน Channel ครับ เรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ถูกเชื่อมโยงไว้ด้วยเงาสะท้อนจากกระจกบานหนึ่งครับ เมื่อตัวตนของตังได้หายไป และถูกแทนที่ด้วยเงาของนีโอครับ ชายในกระจกคนนั้นกำลังจะทำเรื่องบางอย่างที่เลวร้าย ตังจึงต้องหาทางให้เงาในกระจกของเขากลับมาครับ และหยุดยั้งการกระทำของเด็กชายปริศนานั้นให้ได้ ผลงานการกำกับร่วมของตู้อัสดานะครับ ทีมผู้สร้าง Triad The Series และณสสรวิทย์นะครับ มือเขียนบทเชิงรางวัลสุพรรณหงส์จากดิวไปด้วยกันนะ อำนวยการสร้างโดยมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วิรกุลนะครับ ร่วมรุ้นไปกันกับการตามหาเงาที่หายไป นำแสดงโดยเชนบูรพาตระกูลชื่นวิรัต ไตตันธีรเดชรุ่งเรืองครับ
มาทำอะไรห้องกู เราเห็นนายผ่านกระจกอะ เรามองไม่เห็นเงาตัวเองในกระจกเว้ยแล้ว เราก็เห็นนายอะ 3 2 1 กูก็อยู่ตรงนี้กับมึงแล้วไง แค่นี้ก็พอแล้วปะ
ซีรีส์ Hard Love Mission ภารกิจโหดเปลี่ยนเป็นโหมดรักครับ รับชมได้ทุกวันเสาร์นะครับ เวลา 21 นาฬิกาทาง VTV เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 15 ตุลาคมนี้ครับ โยชิและแอมแปรนะครับได้รับมอบหมายให้ไปสัมภาษณ์ดาราสุดฮอตคือพัตเตอร์ ทั้งสองเดินทางไปยังเกาะเสม็ดเพื่อบทสัมภาษณ์ แต่อยู่ๆโยชิดันต้องมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวชั่วคราวให้กับพัตเตอร์ครับ แถมยังต้องคอยจับตามองวีวีไม่ให้อยู่ใกล้พัตเตอร์ เพราะกลัวจะเป็นข่าวขึ้นมา ยังมีภารกิจอีกมากมายที่โยชิต้องทำเพื่อบทสัมภาษณ์ และเรื่องวุ่นๆความรักของผู้จัดการกับดาราสุดฮอตจะเป็นอย่างไร ติดตามชมต่อได้ในซีรีส์ Hard Love Mission ภารกิจโหดเปลี่ยนเป็นโหมดรักครับ นำแสดงโดยพัตเตอร์ รับบทโดยพีทจักรพงศ์ครับ โยชิ รับบทโดยต้นหลิวเมธาพัฒน์
เนี่ยพัตเตอร์ ดาราที่เป็นกระแสมากๆในตอนนี้
พี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหม
แล้วถ้าผมไม่ให้พี่สัมภาษณ์ล่ะ จะเป็นยังไง พี่เลี้ยงหินทำไมอะครับ
คนเกาหลีเขาเชื่อว่า ถ้าเราไปสถานที่ไหน แล้วก็มาเล็งหินแบบเนี้ย เราจะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง
ซีรีส์รักกันวันโลกแตก Till The World Ends ครับ รับชมได้ทุกวันเสาร์เวลา 22:30 น.บนช่องอมรินทร์ทีวีช่อง 34 ครับ เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนี้ รักกันวันโลกแตกนะครับ ภาพยนตร์ซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องความรักของคนแปลกหน้า 2 คน ที่ต้องมาอยู่ด้วยกัน 13 วันก่อนวันสิ้นโลก ความรักของทั้งคู่เพิ่มขึ้นทุกวัน ส่วนทางกับเวลาที่ทั้งคู่รู้ดีว่าจุดจบของชีวิตกำลังจะมาครับ เมื่อความตายใกล้เข้ามาภารกิจสุดท้ายของอาร์ตคือการกลับบ้านไปหาครอบครัวที่เชียงใหม่ ส่วนก๊อฟเขาอยากมีความรักสักครั้งก่อนตาย ดูเหมือนไม่มีความหวังแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับดีขึ้นครับ เหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวพอดี แต่พวกเขาจะทำอย่างไรในเมื่อความรู้สึกรัก มันดันมาเกิดตอนที่โลกกำลังจะแตกครับ และพวกเขารู้สึกว่ากำลังจะตาย นำแสดงโดยเบสอนาวินชาติทอง ไมเคิลเกียรติศักดิ์วัฒน์วิศกุลครับ อาร์ตภาคภูมิจวนชัยนาท ไนท์พิชยุทธรจิตจามิกร ทรงกฎกุลฉัตรเชยทองครับ
อากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก 13 วัน โลกของเราจะถูกดวงจันทร์พุ่งชน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย
และยังมีซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ rerun กลับมาให้เรารับชมอีก ก็คือซีรีส์เรื่อง Not Me เขาไม่ใช่ผมนะครับที่จะ rerun ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 ครับ เริ่ม 8 ตุลาคมนี้ ทั้งหมดนี้นะครับคือซีรีส์วายมาใหม่นะครับที่จะได้รับชมในเดือนตุลาคมนี้ สาววายถูกใจเรื่องไหนบ้าง สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ด้านล่างที่คอมเมนต์นะครับ อย่างไรแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับไว้ในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมกันอีกนะครับ